ให้ดูระบบเราหน่อยให้ดูพวกเราที่อยู่ทั้งประเทศหน่อยว่าอยู่กันยังไง ผมเชื่อว่าท่านกำลังดูอยู่แต่ข้อมูลท่านอาจจะไม่มาก นะครับผมอย่าผมขอนะครับอย่าให้ใครใช้การมารวมตัวนี้แล้วปลุกระดมว่าเป็นม็อบหมอมาไล่รัฐบาลไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่นะครับ เราต้องช่วยให้รัฐบาลนี้เดินไปให้ได้ แต่ต้องเป็นรัฐบาลที่มีธรรมาภิบาล นะครับผมหวังอย่างนั้น ครับกำลังใจผมเยอะครับเต็มเปี่ยมมาตลอดสองปีนี้ ผมมีกำลังใจจากที่บ้านนะครับเนี่ยยืนอยู่ข้างผมเนี่ย ตัวเล็กๆเนี่ยนะครับน้องสาวผมวันนี้เตี่ยกับแม่ผมไม่ได้มาครับกำลังเดินทางมาครับ นะครับ ผมมีกำลังใจจาก พี่ๆน้องๆชาวสาธารณสุข ที่ยืนอยู่กับผมตรงนี้แหละครับ ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับแล้วก็หวังว่าเราจะช่วยทำให้รัฐบาลนี้ เดินไปสู่การปฏิรูปแบบมีธรรมาภิบาล อะไรที่เราเห็นว่าไม่เหมาะ ผมคิดว่าท่านนายกคงฟังเรานะครับ ผมอยากให้ท่านนายกฟังเรา ฟังเราบ้าง ฟังเราบ้าง นะครับเราไม่เคยคิดจะเป็นม็อบไล่รัฐบาล ผมคิดว่าที่เรามาเพื่อจะบอกกับพวกเราซึ่งกันและกันว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นนะนะครับ ดังนั้นนะครับ ขออนุญาตขอบคุณทุกท่านจากหัวใจ นะครับไม่รู้จะได้คุยกันอีกหรือเปล่านะจริงๆไม่ควรจะเจออย่างนี้ทุกปีนะมันเหมือนยังไงก็ไม่รู้นะ นะครับก็ ขอให้ยืนยันนะครับสิ่งที่เราคิดเราทำร่วมกันมาเรื่องเขต เรื่องการปฏิรูประบบการเงินการคลัง เรื่องของธรรมาภิบาล เรื่องของกำลังคนที่เราพยายามจะแก้ไขทั้งระบบ ผมคิดว่านี่คือสี่เรื่องหลัก นะครับ หลายคนบอกเป็นนโยบายปลัดที่ขัดแย้งกับรัฐมนตรี ไม่ใช่ละครับนี่คือปัญหาในกระทรวงที่ต้องการเอามากำหนดเป็นนโยบายไม่ใช่นโยบายปลัด ปลดปลัดไปแล้วปัญหานี้ยังอยู่ครับแล้วพวกเราก็ยังต้องเดินหน้าต่อใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นปลดปลัดมีบางคนบอกว่าปลดแล้วเดี๋ยวก็เงียบ จริงหรือเปล่าครับ เพราะฉะนั้นปัญหามันมีอยู่ นโยบายไม่ใช่นโยบายของนายณรงค์ เป็นนโยบายของพวกเราชาวสาธารณสุข ไม่มีวันที่จะล่มสลาย ไม่มีวันที่จะถูกล้ม นะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้พวกเรายึดหลักการให้แม่นนะครับให้ชัดให้แน่นเลยครับ ปฏิรูปเขตสุขภาพปฏิรูปการเงินการคลังเรื่องกำลังคน นะครับเรื่องของธรรมาภิบาล เรื่องของประชาชน ผมเสนออันเดียวครับหัวเด็ดตีนขาดยังไงเรื่องพัฒนาการเด็กศูนย์ถึงห้าปีที่เป็นหัวใจ เรื่องทศวรรษพัฒนาสถานีอนามัย ผมคุยกับสมาคมไปแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเรื่องเหล่านี้เราเดินครับ นะครับ ประโยคสุดท้ายครับให้ตายผมก็ยังจะเดิน ให้ย้อนเวลากลับไปใหม่ ผมก็ไม่เสียใจอะไรเลยครับที่ได้ทำมาแบบนี้ ผมจะทำอย่างเดิมและทำให้หนักกว่าเดิมอีกครับ กลับบ้านทุกคนนะครับกลับบ้านนะครับ อย่า